ยังปลดแหมันปลดพอนาทีวะ
อ่ะ เอามาเบิ่งเซียนปอม กับ หัวหน้าใหญ่เพิ่นศิษย์อาจารย์เพิ่นครับอืมอาจารย์เพิ่น มาเบิ่งว่าลูกน้องเราสิทำเวลาได้ดีปานใด
ติวเข้ม
อ่าที่ติวมันนั่งติวเข้มเลยนะครับตอนนี้แบบว่า <laughs> พลาดสายตาเลยเดี๋ยวนี้ มาเบิ่งว่าตอนนี้เฮาสิเอาปลาขึ้นมาได้จักกิโลครับตอนนี้
ปล่อยมาทางพี่นี่เด้อฟังข้างคุณปลาน่ะ
ห่วยอย่าว่าจังซั่น เป็นจังไดเป็นจังได
เอา
อู้อู้
อัดเข้าไป
อู้
ไป อันกันไป
โอ้ย
โอ้จะเต็มลำเรือละ
นาที ประมาณได้วะปลาเศร้า
โอ้โหของแท้ของแท้ไป
ประมาณสิบสิบสิบเจ็ดสิบแปดโล
อ่าสิบเจ็ดสิบแปดโลที่ใช้เวลาโดนไปได้อะ
อ่าถ้าเบิ่งนะครับการปลดปลา
เริ่มแล้วครับจากหนึ่งนาทีที่ผ่านมาตอนนี้ผ่านไปหกวินาที อ่าละครับวันนี้ศิษย์อาจารย์เพิ่นสิเป็นจังไดอุ้ยแหแดงเจ้าคือเฮ็ดคักแน่เถอะ อุ้ย
โอ้
อ่า มาเบิ่งเซียน
มือนะป่าเนาะ
ปอมลูกศิษย์ เสียตัน
ปลาไปประมาณจะโล
รถเกี่ยว ไว้ปานใดเพราะตอนนี้
ร้อยแล้วข้ามร้อยแล้ว
ตอนนี้เวลาผ่านไป
อันผ่านประกันแล้วสิบห้า
สามสิบวินาทีครับกับป่าสิบแปดโล สามสิบวินาที
แบตหมด
ตอนนี้ผ่านไปสี่สิบแปดวินาทีกับป่าสิบแปดกิโลนี่นะเอาตีไปเศร้าโลไป ให้เลย กำลังจะเข้าหนึ่งนาทีครับ นี่เขาเอื้นว่าเป็น เซียนแนวหนาครับมาจากทีมงานของเสียตันรถเกี่ยว ลูกทีมของเรานี่ก็ต้องไวคือกันกับเพิ่นแทบทุกคนนะครับเพิ่นศิษย์สำนักเดียวกันคือมาไวครับ เออ
เล็กสั้นขยันซอย
เด็กสั้นขยันซอยแล้วว่ะ <laughs> มาไวคือกันครับ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีกับยี่สิบสองวินาทีกับป่ายี่สิบโลครับ อ่าบ่เป็นของง่ายครับอ้าวเหลือตัวสุดท้ายครับโอ้โห หนึ่งนาทีกับสามสิบเอ็ดวินาทีโอ้สุดยอดอีหลีครับไวอีหลีเลย
เรียบร้อย
ฮะ ฮอดแล้วมั้ง ฮอดแล้วละ อุ้ยไวอีหลีครับ ตอนนี้ต้องยก เครดิตให้หัวหน้าเพิ่น เสียตันรถเกี่ยว มีงานรถเกี่ยวก็บอกเราได้แถบยโสธรบาลเนาะ
เนี่ยครับ
ยังแลนอยู่บ่
เบิดแล้วครับรถเกี่ยวเบิดไปน้ำหนองป่าเบิดละ
<laughs> คักคำบอกคำจ่า <laughs> โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ